สวัสดีครับ
7:30ครับ ที่โลตัสสระบุรี เราจะมาซื้อ เสบียงกันนิดหน่อย ต่างคนต่างสภาพไม่ค่อยเต็มร้อย ก็มาซื้อเสบียงเดี๋ยวเตรียมขึ้นไปทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องไปแวะที่ไหนอีก ก็เดี๋ยวเจอกันโกอีดก เจอกันครับ กับเจนนี่แบ็คแพคเกอร์
โอ้นี่ของกินนะครับ นี่แน่ใจเหรอครับว่าจะเข้าโกอีดกเนี่ยดูจากของกิน
นั่นแหละครับผมว่า
โอ้โห
ดูมือสั่นเลยเห็นไหม พอดีเชฟเขามีเมนูมาในใจแล้วมาถึงก็หยิบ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  ก็หมดผมว่า แต่จะหนักหน่อยขาขึ้น
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยก็ดีรถขึ้นมาก็ขึ้นมา
อ๋อเขามากันเองครับ
อ๋อ เป็นจุดสตาร์ทเลยครับ 4 กิโลเมตร
จัดไปครับ ไป
ก็ครับ ตอนนี้เรา มาโกยดกจังหวัดสระบุรีนะครับ เราเดินขึ้นมา สัก2 กิโลละ พักก่อนพักแรมก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้นไป น้ำตกอีกทีหนึ่งอีก
เราเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วเราต้องพักกินข้าวกันแล้ว
ตอนเช้า เราพักแรมกันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว ดูบรรยากาศ เชฟเล็กกำลัง
รังสรรค์เมนู
สรรหารังสรรค์เมนูอยู่
ไหนครับ อ่ะหูย
กับข้าวเพียบ
วันนี้มีอะไรทานอีกแล้วครับเชฟ
ดูครับดู
อันนี้คือ
คั่วกลิ้งหมูครับ
อายา
รอให้มันน้ำมันแห้ง
งวดงวดหน่อย
เข้าเนื้องวดไปเดียวเข้าเนื้อไปเอง
แล้วนี่
นี่กำลังจะทำ ต้มยำ
นี่ครับ
หมู
อันนี้คือ
อ๋อ
ต้มยำหมูสาม
อ๋อโชว์
อ๋อหมูทอดมาโชว์
ชั้น
โอ้โหไม่ได้เลยครับคนนี้
อันนี้อภินันทนาการจาก
เจเล็ก
บ้านพี่หน่องครับ
พี่จ่อยผู้นำทางของเราก็นี่ครับหุงข้าวให้เราทานกันโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
นี่เต็นท์ของเชฟเล็กครับ นู่นเต็นท์พี่หน่องครับ ตามอัธยาศัย อันนั้นเต็นท์ หมู กับก๊อฟครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาเต็นท์มานอนกับก๊อฟครับ
ผู้ช่วยกุ๊กครับ
มื้อเย็น ตอนนี้
ใส่อะไรบอกนะ
17 นาฬิกา
ใส่เลยนะ
เป็นมื้อเย็น อันนี้เมนูอะไรครับเชฟครับ
กะเพรา ลูกชิ้นป่า
แล้ว อีกหนึ่ง เมนู
ได้ ได้ครับ
ตอนนี้เรามีลูกชิ้นปลาผัดกะเพรา อ้าวแล้วไอ้ต้มนี่อันหนึ่งนี่เมนูอะไรครับ
อะไรน้ำปลา
อันนี้คือ
ซอส
สุกี้
ซอสไหม
ป่าชาบู
สุกี้ป่าชาบูป่าอ๋อเราใส่หมูสไลด์ด้วย
ชาบูป่า
โอ้
โอ้แล้วก็นี่น้ำจิ้ม
เอา
ครับผม
เด็ดมาก
เยี่ยมยอดไปเลย เดี๋ยวเรามารอ ทานกันดีกว่า ครับผม
มาแล้วแกง
เอ้ย
น้องแล้วมัน
ป่านนี้ที่บ้านจะมีอะไรกินกันไหมเนี่ย
น้องอุ่นแล้ว
ดูเราสิ อาหารการกิน
อดอยาก นอนกลางดินกินกลางป่า ลำบากแท้
ไม่รู้จะกินหมดไหมเนี่ย
ดูกับข้าวสิ
โอ้โห
ที่บ้านยังกินก็แค่มาม่า
โอ้โห โอ้
จะเยอะไปไหน
เขาคงคิดถึงนะว่า ไอ้พวกนี้ไปเข้าป่าจะมีอะไรกินกันไหมนะ
ก๊อฟ
ดูกับข้าวสิ
พอพูดเสร็จแล้ว
นู่น
หันมาทางนี้ด้วยนะ
อ่านอะไรด้วยยังมีอีกครับหม้อ
ยังมีอีก
โอ้โห
นี่ปลาเค็มย่างอยู่นะหม้อข้าว
โอ้ตายแล้ว
จะกินกันหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลำบาก ลำบากจริงๆไงเราเนี่ย
นอนลำบากกินก็ลำบาก นอนอยู่บ้านดีๆก็ไม่เอา รู้ที่บ้านจะมีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ย
อยู่บ้านกินแกงเลยพี่
แกงแกะ
โอ้โห กินเนื้อแกะ
ใช่ซื้อแกงมาแกะออกจากถุงนี่แหละ กินทุกวัน
อยู่ป่านี่กินดีกว่าอยู่บ้านอีก
มีชาบูด้วยอ่ะชาบูป่าคิดดู
แน่นอน โอเค กินดีกว่าครับ ถ่ายเยอะหิวแล้ว
นี่ครับเราออกจากที่พักเต็นท์เรา 8:15 ครับก็เจอน้ำตกชั้นที่ 1แล้วก็ไป7 ชั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกัน นะฮะ บรรยากาศโดยรอบประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันที่จุดต่อไป เหลืออีก5 นาทีครับ ก็ถึงชั้นที่ 2ชั้นที่ 2ก็จะมีเข้าไปในถ้ำนิดหน่อย ไปกันแล้วครับ เนี่ยครับ เขาเรียกว่าชั้นสไลเดอร์ แต่คนเล่นสไลเดอร์ไม่ได้นะ ตายแน่ๆ ในภาพอาจจะดูเล็กนะครับแต่ว่าไปดูมัน พอสมควร สไลเดอร์นี่คือชั้น 5 ครับ มีเท่าไหร่พี่มี 7 ใช่ไหม โอเค เราจะถึงสวรรค์ชั้น 7เห็นไหมครับน่ะยอดน้ำตกโกยดก นะฮะ เส้นทางอีกพอสมควร ถึงแล้วครับ น้ำตกโกอีดกแห่งจังหวัดสระบุรี ระยะทางทั้งหมด 4 กิโลเมตร แบ่งพัก ที่กางเต็นท์ 2 กิโลเมตร เดินอัดขึ้นมาดูน้ำตกอีก 2 กิโลเมตร 2 กิโลเมตรหลังนี่ อัดใช้ได้เลยขึ้นอย่างเดียวปีนป่ายมีเชือกตามทาง ก็ พอสมควร เหนื่อยพอสมควรใช้ได้พอขึ้นมาถึงก็ ความอลังการของโกอีดกนะฮะ ทีนี้เราก็ชักภาพกันมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราข้างบนนี้มันจะมีแอ่งอีก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นน้ำกันอีกสักนิดนึง สักชั่วโมงนึง เอาให้หายเหนื่อยแล้วก็เดินกลับ นะฮะ ดูบรรยากาศโดยรอบนี่ ใช้ได้เลยสวยมองเห็นเมืองสระบุรีด้วย ดีครับเดี๋ยวขึ้นไปเล่นน้ำกันข้างบน
น้ำเกือบเต็มได้ข้าวประมาณไหนครับ
ครับประมาณครึ่งนี้ครับ
อ๋อข้าวประมาณครึ่ง
ส่วนหนึ่งของหม้อสนามครับ
อ๋อ
อ๋อน้ำไม่ถึงกับเปี่ยมเต็มไอ้นั่นดีใช่ไหม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเปี่ยมเลยใช่ไหม
ครับ
เพื่อให้มันมี
ช่องว่าง
อะไรในเวลาที่มันเดือด
ครับจะมีช่องว่างบ้างครับ
เอาต่อเลยครับพี่เรื่องไฟ
เรื่องไฟก็ ไอ อ่อนๆพอประมาณครับอย่าเร่งไฟแรงครับเร่งไฟแรงแล้วน้ำจะหมดก่อนครับ ถ้าเดือดมากน้ำจะคือออกมาตามหม้อแล้วจะหมดก่อนแล้วก็ทำให้ข้าวเราไม่
ทำให้ข้าว ไม่สุก
เต็มที่ครับ
อ่าโอเคเชิญเลยครับ
อะไรวะกะเพรา
ไม้ที่วางควรจะเป็นไม้ที่แข็งแรง
จะเป็นไม้สดนะครับ
เป็นไม้สด
อืมไม่แห้งไม่ได้เดี๋ยวหัก โอเคครับไฟก็ประมาณกลางๆใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคไฟก็ต้องให้มีเปลวขึ้นสักประมาณนี้
รอคือว่าสุกไปทีเดียวเลยครับ
อืม
ไม่ต้องรินน้ำ
ไม่รินเลย โอเคเดี๋ยวเรามารอดูข้าว กันครับ รออีกสักพัก
ประมาณ10 นาทีครับ
โอเคครับ10 นาทีครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห
ว้า
นี่ไง
โอ้โหทีเดียว
ดูใกล้ๆเลย เฮ้ยขึ้นหม้อมาก มากๆอ่ะ
ไม่ต้องดูเลยเคาะปกปกปกได้ขึ้น
ใช่เคาะปุ๊กปุ๊กปุ๊กขึ้นเลย โอ้โหสุดยอดอ่ะนี่ผ่าน
ถ้าเราใส่ ข้าวได้ที่นะมันจะเสมอเปี้ยถ้าเราใส่เยอะไปจะดันฝาหม้อขึ้นมาอีกนะ
อืม
อ่า
อันนี้คือใส่ครึ่งหม้อ
เกือบครึ่ง
เกือบครึ่ง
อันเนี้ยกินกันห้าหกคนนี่สบายๆเลย
ได้เลย
โอ้โหสุดยอดครับ เยี่ยมมากเลยครับเดี๋ยวผมจะลองทำมั่งดูซิว่ามันจะเป็นยังไงทริปหน้าเดี๋ยวผมหุงให้กินนะ
ที่ไหนต้องที่ไหนด้วย
เออ ยังไม่ได้คุยกันเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมบอกว่าหุงให้กินก่อน
สักครู่สักครู่
สักครู่เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ว่าจะทริปหน้าจะไปไหน โอเคครับ